สวัสดีครับพวกเรา น้องมีชัยแม่มีนานะครับ ผมวันนี้ก็ มาป้อน order ของพี่แอนนะครับ ผมพี่แอนณฐารีนะครับ ผมสนับสนุนผลไม้เพื่อที่จะได้มีคะแนน ซื้อทรายนะครับ ผมเข้าคอกน้องมีชัยนะครับ ผม 1,000 คะแนนนะครับ ผมวันนี้ก็เราก็จะป้อนผลไม้ให้น้องช้างนะครับคุณยายขอบคุณพี่แอนหน่อยครับ
จ้าสาธุบุญกับพี่แอนนะคะ ที่มาเมตตาป้อนผลไม้นะคะ ช่วยคะแนนนะคะ ซื้อทรายให้กับน้องมีชัยแม่มีนานะคะ ขอให้ครอบครัวของคุณพี่แอนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณพี่จ๋าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ หวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะคะ สาธุบุญด้วยจ้า
สาธุบุญครับเดี๋ยวเราป้อนเชือกละ5ตะกร้านะครับผม แม่ปุ๋ยให้แม่มีนาก่อนที่ว่าแม่มีนากินหรือยัง
เอาเลย
กินไหม ถ้าไม่กินจะได้ให้คุณยายเราป้อนทีละลูกเอา
เนี่ยปกติเลย
กินอยู่ป้อนเรื่อยๆ
ตอนนั้นเจ้าบ่กินตอนอื่น
ไม่ตอนนี้อาจจะหิวแล้วนะครับผม
อันนี้ข้างล่างไม่ล่ะมันจะหมดอ่ะมันจะหมดค่ะเลย
คุณยาย คุณยายเอาไปให้คุณยายทองคำเลย เดินป้อนเลยครับผม เชือกละ5ตะกร้า5ตะกร้านะครับผม นั่นหิวแล้วแม่มีนาเริ่มหิวแล้วนะครับผมป้อนแม่มีนาไปเลย เชือกละ5ตะกร้านะครับผม มีชัย จะได้มีน้ำนมนะครับผม ก็ยังกินไม่เยอะหรอกก็หัดกินไปก่อนเนาะเพราะว่าท้องยังไม่ดี นะครับผม ดูมีชัยก็กินนมนะครับผมมีชัย วันนี้พ่อควานอาบน้ำขัดตัวให้นะครับผมอาบน้ำขัดตัวให้
ยายผิดด้วยค่ะ
นะครับผมนี่ กินนม
ก็หายางป้อนเนาะ
อร่อยเลยแม่มีนากำลังกินไม่เยอะนะครับผม ฝั่งนี้นะครับผมเดินมาป้อนเลย น้องทิพย์น้องทิพย์ขอบคุณพี่แอนก่อนเร็ว
สวยก่อนลูก
ขอบคุณพี่แอนก่อน ให้เลย นักเลงเริ่มนักเลงแล้วนะครับแม่มีนาเริ่มนักเลงแล้ว
แม่ทองทิพย์ก็ได้สองแล้
สองแล้ว
ว คุณยายก็ตะกร้าที่สอง
ไม่เอาหลัวไปเทให้ยายออมทรัพย์เลยอ่ะ แม่ปุ๋ยนั่นหลัวแดงน่ะ เทมาเลย5ตะกร้าเดี๋ยวยกไปให้ ยายออม ไปด้วย เทให้เลยนะครับผมน้องช้างของเราจะได้ หวานหวานเนาะ ถือมาเลย ถือมา ให้คุณยายอ้อม ยายอ้อมเสียงหน่อยเร็ว
เป็นต้องพูดเรื่องอะไร
เสียงก่อน ยายอ้อมเสียงหน่อย โอ้เสียงหวานๆเร็วจะได้กินอ้อย หวานๆก่อน โอ้หิวแล้วมาเลย หิวละ หิวละ โอ้ย อ่ะกิน นี่คุณยายออม แม่ปุ๋ยว่าเขาป้อนไม่ได้คุณยายออมไม่ชอบ
อามั่งก่อน
อร่อยอร่อยมากนะครับผม
เดี๋ยวก่อนคุณยาย
คุณยายออม
มีนา
คุณยายก็ป้อนทั้งคุณยายทองคำทั้งน้องทองทิพย์นะครับผมแม่มีนาเหลือกี่ตะกร้าไปป้อนเลย ไป มันสิรุดเล็กมาจากใดใดเนาะ ไปเอาอีสาไปเอาอีสาไป โอ้คุณยายเงียบก็ดูน้องลิสา
ของแม่มีนาเหลือสี่ตะกร้าใช่ไหม
คุณยายหมดแล้วใช่ไหม
ก็ทำครบแล้วเหลือสองที่เหลือตะกร้าเอานี่บอกของแม่มีนาโยนไปเลยโยนไปเลย
เอ๊
สองแล้ว
ทอใส่เต้เลย เออ เอาทองทิพย์หมดยัง
ของที่เหลือหนึ่งตะกร้า
เอามานะครับผม
เขาก็กินทอดเลยมั้ย
นี่นะครับผมก็สาธุบุญกับพี่แอนนะครับผม ที่ช่วยเมตตาป้อนผลไม้เพื่อที่จะ ลงทรายนะครับผมลงชายให้น้องมีชัยนะครับผม เพื่อที่จะ <coughs> เปลี่ยนทรายเนาะเพราะว่าแม่มีนาถ่ายท้องละ เราก็จะทำการหว่าน ปูนขาวนะครับผมปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อก่อนแล้วก็จะลงทรายให้แม่มีนาสักรถหนึ่งนะครับผม ดูมีชัยเริ่มตัวหนาขึ้นแล้วแม่ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่แอนนะครับผม ขอบคุณพี่แอนมากๆนะครับผม สาธุบอลขอบคุณพี่แอนมากๆนะครับ
อะไรก็ข้าวเดี๋ยวกับไป
แม่มีนาก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่เนาะ
ไปแม่หรือว่า
ก็สาธุบุญกับพี่แอนนะครับผม
อาจารย์ที่เขาเอื้อยเจ้าห้องแล้วเหรอ
จะเอ๋ <laughs> เริ่มมีแรงแล้วเริ่มมีแรงแล้วมีนาว่าเริ่มมีแรงแล้ว
คุยกับหันไปเลย ล่างแล้วก็กินแล้ว
เอามาให้คุณยายเลยแม่มีนา ยังไม่ท้องไว้ดีเก็บโต๊ะเลย อู้ทำไมมืดจังเนี่ย แสงไม่พอ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่พลายมีน้องมีชัยแม่มีนาด้วยนะครับผมสวัสดีครับ